สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอร์ของน้องๆนี่เองนะคะ ดูหน้าวันนี้เอ๊ะทำไมพี่ฟอร์แต่งหน้ามาแล้วนะคะ มีคิ้วมีการ contour นะคะ แล้วก็มีการทาลิปแบบสีแบบว่าเบาๆนิดนึงนะคะ ขาดอะไรดูดีๆ ขาดการกรีดอายไลเนอร์ค่ะ ยังไม่ได้ปัดมาสคาร่าคือแต่งตาแล้วแต่มันยังไม่ complete นะคะ สืบเนื่องมาจากว่านะคะมีน้องๆเนี่ย inbox มาหาพี่ฟอร์ใน Facebook แบบหลายคนมาก พี่ฟอร์ขาหนูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงในการกรีดอายไลเนอร์นะคะ และในวันนี้นะคะพี่ฟอร์จะมาบอกวิธีนะคะเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการกรีดอายไลเนอร์มือใหม่หัดแต่งต้องดูนะคะ และไม่เพียงเท่านั้นพี่ฟอร์จะมาบอกนะคะ วิธีการกรีดทั้งหมด 3 สไตล์นะคะ และอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการกรีดอายไลเนอร์ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนี่เลยจ้ะเจ้าปากกาอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Real Lasting Eyeliner 24 Hour แน่หลายคนอาจจะคุ้นๆนะคะของอะไรนั่นก็คือของ K Palette นั่นเองนะคะถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยได้ติดตามพี่ฟอร์ใน IG หรือ Facebook เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะช่วงปลายปี 2014 เนี่ยพี่ฟอร์เคยทำมินิรีวิวนะคะตัว K Palette มาแล้ว พี่ฟอร์จะบอกว่าใช้ดีมาก ถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยที่ต้องเผชิญกับปัญหาโลกแตกสำหรับอากาศที่เมืองไทยแบบว่าพี่คะหนูใช้ Eyeliner แล้วแบบว่าหนูแพนด้า หนูเลอะ มันเกิดกังมากนะคะ วันนี้นะคะพี่ฟอร์จะมาสาธิตการกรีดอายไลเนอร์ทั้งหมด 3 แบบ 3 สไตล์ นี่คือตาที่พี่ฟอร์นะคะได้ทำการแต่งแล้วนะเห็นไหมแต่ยังไม่ได้กรีดอายไลเนอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ พี่ฟอร์จะเริ่มต้น อันนี้เป็นวิธี basic ก่อนเลย ขั้นตอนแรกนะคะ น้องๆดูที่ตานะ ถ้าคนไหนที่กรีดอายไลเนอร์ไม่เป็นเลยนะกรีดปากกาเนี่ยนะคะ มาจิ้มที่ตรงนี้ตรงกลางก่อน เป็นจุดอย่างนี้นะ แล้วก็ทำจุดไปเรื่อยๆ จุดไปเรื่อยๆนะคะ จุดไปเรื่อยๆ เป็นอย่างนี้ จุดไปเรื่อยๆ จุดไปเรื่อยๆ เชื่อว่ามือใหม่เนี่ยคงยังต้องแบบว่ากังวลพี่คะเดี๋ยวหนูเขียนแล้วเหรอทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอได้จุดแบบนี้แล้วเห็นไหมคะ ปึ๊บน้องๆนะคะ ก็ค่อยๆวาด เพราะเรามีพิกัดเราบอกจุดไว้แล้วเห็นไหมแล้วก็ค่อยลากค่อยๆลาก คือไม่ต้องกังวลว่าพี่คะหนูจะต้องแบบลากตั้งแต่หัวตามาจนหางตาหรือเปล่านะคะ ไม่จำเป็นนะคะ เอาที่เราถนัดก่อนเลย เพราะเรายังเป็นมือใหม่อยู่ เห็นไหมมันก็จะได้แบบนี้เห็นปะคะ แบบนี้นะ และพี่ฟอร์จะบอกว่าไม่ต้องกังวลนะพี่มันยังไม่เนียน เรายังมือใหม่อยู่ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ และนี่นะคะก็เป็นการกรีดอายไลเนอร์ในขั้นตอน basic มือใหม่หัดแต่งกรีดแบบนี้ไปก่อนได้นะคะ พี่ฟอนะคะอยากให้สังเกตดูข้างนี้กับข้างนี้เห็นไหมคะถ้าเราเลิกตาแบบเนี้ยข้างนี้มันดูลอยๆแต่ข้างนี้มันดูเต็มๆเพราะข้างนี้นะคะพี่ฟอได้เขียน inliner ไปแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะคะถ้าเราเขียน inliner เข้าไป เห็นไหมตามันก็จะดูเต็มแล้วก็ดูสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นปึ๊บ และนี่นะคะเป็นขั้นตอนที่1 basic ในการกรีดอายไลเนอร์เห็นไหมตาดูคมขึ้นต่อมานะคะก็จะเป็นการกรีดอายไลเนอร์แบบ advance มากยิ่งขึ้นนะคะมันเป็นอย่างนี้แล้วนะคะพี่น้องๆก็แค่ลาก หางขึ้นมา แบบนี้นะคะและก็วาดตรงนี้ให้เต็มไป ไม่ต้องกังวลนะถ้าในกรณีมันเลอะเนี่ยเราก็สามารถใช้ cotton bud เช็ดได้นี่นะคะพอมีหางมันก็จะวิ้งออกมามันก็จะดูแบบแฟชั่นมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็กรีดอีกด้านหนึ่ง และนี่นะคะเป็นวิธีการกรีดอายไลเนอร์ใน step ที่2นะคะก็คือ advance ขึ้นมานิดนึงคือเราก็จะมีหางวิงขึ้นมาติดหนึ่งนะคะต่อมาเป็น step ที่3เราต้องการแบบว่าดูให้มันเป็นแบบแฟนซีมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็อาจจะเพิ่มนะคะความหนาของเส้น Eyeliner ขึ้นมานิดนึง และวิธีการกรีดอายไลเนอร์ในขั้นตอนที่3เนี่ยก็แค่เพิ่มนะคะหางให้มันวิ้งยาวขึ้นแล้วก็วาดเส้นตรงนี้ให้มันหนาขึ้นเดี๋ยวพี่ฟอจะให้เปรียบเทียบระหว่างสไตล์การกรีดอันที่2นะคะกับสไตล์การกรีดอันที่3แล้วเราก็มาทำด้านนี้ให้เหมือนกับด้านนี้นะคะ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะคะเราก็ปัดมาสคาร่านะคะตามอัธยาศัย ในกรณีที่บางคนเนี่ยปัดมาสคาร่าแล้วรู้สึกว่าพี่มันแบบมันยังไม่เด้งมันยังไม่ฟูมันเห็นแค่เส้น liner ซึ่งมีสาวๆบางคนนะคะเขาก็พอใจในการแค่กรีดอายไลเนอร์อย่างเดียวอย่างเช่นพวกคนทำงานออฟฟิศแบบชิคๆบางคนเขาก็ไม่ปัดมาสคาร่านะเขาบอกว่าแค่มีอายไลเนอร์เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาสวยแล้วนะคะแต่ถ้าต้องการให้มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นเราก็สามารถนะคะติดขนตาปลอมลงไปได้เลย และในกรณีที่สาวๆท่านไหนนะคะที่ติดขนตาปลอมไปแล้วเนี่ยเวลาติดแล้วอันนี้แห้งแล้วนะคะด้านนี้ดูนะมันจะมีแบบเห็นรอยกาวเพราะว่าพี่ฟอร์เนี่ยเป็นคนใช้กาวสีขาวใช่ไหมคะเราก็หยิบเจ้า Eyeliner เนี่ย มาทาทับรอยกาวไปอีกที และ Eyeliner ในท้องตลาดเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่สำหรับพี่ฟอร์เนี่ย K Palette เนี่ยพี่ฟอร์ใช้แล้วรอดนะคะ ไม่เลอะไม่แพนด้าเพราะมีบางยี่ห้อเนี่ยพี่ฟอร์ใช้แล้วไม่เลอะไม่แพนด้าพี่ฟอร์ไม่เถียง แต่น้ำหมึกอะเวลาที่พี่ฟอร์เขียนลงไปใครเคยสังเกตไหมบางยี่ห้อนะพอเขียนลงไปแล้วเนี่ยสีมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอกัน พอไปตรงนี้เข้มตรงนี้หมึกไม่ออกตรงนี้จะออกจะอ่อนแต่พอใช้ของ K Palette พี่ฟอร์น้ำหมึกเขาออกมาแบบสม่ำเสมอกัน และทำให้ตัวเส้น Eyeliner เนี่ยดำสนิทแล้วก็ smooth มากเพราะอันนี้เป็นสี super black นะคะ เว้นแต่ว่าตอนที่เจ้า Eyeliner เนี่ยหมึกใกล้จะหมดแล้วแน่นอนสีจะต้องแบบว่าไม่สม่ำเสมอเดี๋ยวดำเดี๋ยวขาวเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ